ไงวันนั้นเราอยู่ในเหตุการณ์ด้วยทุกอย่างเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับคือผมอะกำลังนั่งแต่งหน้าเพื่อที่จะเตรียมไปงานอีกงานหนึ่งอยู่แล้วอยู่ๆพี่เจนก็คุยโทรศัพท์แล้วว่าแบบ แล้วเกิดอะไรขึ้นแล้วมันต้องทำยังไงแล้ว ทำไมคือเหมือนกับว่าเหมือนมีประเด็นอะไรสักอย่างสิงก็ตอนนั้นคือสิงก็ไม่ได้โฟกัสอะไรมากแต่พอพี่เจนวางไปแล้วอ่ะพี่เจนก็ถามว่าสิง คุยกับใครอยู่ปะเนี่ย ไม่มี <laughs> ผมจะไปคุยกับใครที่ไหนผมว่าเขาโทรมาจีบพี่เจน ชัวร์ จริงๆผมมั่นใจ เพราะผมว่าในโซเชียลผมก็ไม่ได้ตอบใครเลยถ้าเกิดว่าไม่ใช่เพื่อนที่มหาลัยไม่ใช่เพื่อนที่แบบว่ารู้จักกันมานานแล้วจริงๆอะไรเงี้ยครับก็แทบไม่ได้ตอบใครเลยจริง
ส่วนตัวเรายืนยันไม่รู้จักกับ คนนี้อะไร
ๆไม่รู้จักจริงๆถึงขนาดที่พอพี่เจนถามชื่อเขามาแล้วแล้วเขาพี่เจนมาถามสิงว่ารู้จักไหมได้เคยคุยไหม แป๊บนึงนะพี่ผมขอเปิดไลน์ก่อน แล้วเพื่อนผมก็ไม่มีชื่อนี้จริงๆอ่ะไม่มีแม้แต่ชื่อเพื่อนที่เป็นชื่อเนี้ยผมก็เลยแบบผมว่าไม่ใช่ผมว่าไม่รู้จัก
สิงแอบตกใจไหมอยู่ๆเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
ผมตกใจตอนพี่เจนทำหน้าซีเรียสแล้วแบบว่าสิงห์มีอะไรบอกพี่นะ ไม่มี สิงห์ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยพี่เอาจริงๆสิงห์อยู่กับพี่เจนแทบจะตลอดเวลาเพราะว่าเราทำงานเราทั้งเรียนเพราะว่าบางทีเราไปเรียนเนี่ยพี่เจนก็ต้องไปรับมาแต่งหน้าทำผมแล้วก็ไปทำงานต่อเพราะฉะนั้นพี่เจนก็จะแทบจะรออยู่ตลอดเวลาเลยเพราะฉะนั้นมีอะไรพี่เจนรู้อยู่แล้ว
คุยเป็นตุเป็นตะถึงขั้นบอกว่ารู้จักเราดีทีเดียวอะไร
โอ้โห พี่เจนเป็นคนที่รู้ดีมากกว่าตัวสิงห์เองด้วยในบางเรื่องอ่ะพี่เจนรู้ดีว่าสิงห์อ่ะแทบไม่ตอบใครเลยในโซเชียลแล้วพี่เจนเนี่ยจะไม่ต้องห่วงเรื่องนี้เลยอ่ะ
อย่างตัวสิงห์เองเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นบ่อยๆไหมครับหรือว่า
บ่อยไหมผมว่ามันเกิดขึ้นบ่อยแต่บางทีอย่างเรื่องนี้เราก็ไม่รู้มาก่อนถ้าเกิดพี่เจนไม่ถามสิงห์ก็ไม่รู้ ผมกลัวแค่อย่างเดียวคือกลัวแฟนคลับหลายๆคนอาจจะโดนแอบอ้างชื่อสิงห์อ่ะเราไปหลอกเอาเงินหรือว่าหลอกในทางที่ไม่ดีอะไรเงี้ยครับผมเป็นกังวลตรงนั้นมากกว่าก็อยากให้แฟนๆช่วยกัน เฝ้าดูแล กันและกันด้วยว่าถ้าคนนี้ไม่ใช่สิงห์อ่ะติดตามสิงห์อ่ะไม่ยากเลย ถ้าพี่เจนฟอร์ใครหรือว่าพี่เจนโต้ตอบกับใครใน Twitter เนี่ยหรือว่าในโซเชียลมีเดียอื่นๆเนี่ยนั่นน่ะคือตัวจริงแล้วก็ใน Twitter ใน Instagram อะไรเงี้ยจะมีเครื่องหมาย Verify อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเป็นเครื่องหมายอย่างเงี้ยสิ่งตัวจริงครับ ต้องเอาอันนั้นอะไปตอบอันนั้นถึงจะเป็นตัวจริง
หลังจากเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นผลกระทบมันมีกับแฟนคลับของตัวสิงห์หรือยังครับ
ผมว่ามันไม่กระทบอะไรเลยเพราะว่ามันไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรจริงๆตอนแรกผมสิงยังไม่รู้เรื่องเลย ไม่รู้เรื่องจริงๆนะครับ จนถึงวันนี้ผมก็ลืมไปแล้วจนพี่ถามเนี่ยผมก็อ๋อใช่ใช่เขาต้องมาจีบพี่เจนแน่ๆเลยครับ
สิงห์มีไปบอกแฟนคลับไปไหมว่าระวังนะอาจจะเจอเหตุการณ์แบบนี้นะ
ผมให้พี่เจนฝากบอกไปแล้วครับเพราะส่วนใหญ่ผมจะแบบไม่ได้บอกโดยตรงขนาดนั้นแต่ว่าเวลาเราเจอหมายถึงว่าเรามีนัดรวมเจอแฟนคลับอะไรเงี้ยก็จะพูดบ้างว่าระวังนะครับเราถ้าเกิดว่าจะเชื่อจะฟังอะไรหรือว่าจะบริจาคหรือว่าจะทำอะไรที่มีเรื่องเงินหรือว่าเรื่องอะไรมาเกี่ยวข้องเนี่ยรบกวนดูให้ดีๆว่านั่นเป็นสิ่งจริงพี่เจนจริงหรือว่าเป็นคนที่เกี่ยวข้องจริงๆ
แอบหวั่นในอนาคตไหมครับนอกจากจะเกิดจากผลกระทบจากแฟนคลับแล้วในอนาคตในเรื่องของการงานเราด้วยอย่างเงี้ยเขาอาจจะแอบอ้างแบบโอ้โหในเรื่อง
ส่วนใหญ่ผมไม่หวั่นนะครับ เพราะผมเชื่อว่าถ้าเกิดว่าเราทำอะไรที่อยู่บนพื้นฐานของความจริงใจ แล้วก็แบบเป็นความจริงจริงๆอ่ะ มันไม่กระทบเราอยู่แล้ว ต่อให้มันกระทบเราจริงๆในอนาคตเวลามันจะช่วยพิสูจน์เองว่าเนี่ยคนเนี้ยมันไม่ใช่ คือเราไม่ได้ทำอะไรผิดแล้วเราไม่ได้ทำแบบนี้จริง ๆ เพราะงั้นเราไม่ต้องกลัวอะไรเลย
กลัวไหมครับเพราะว่าหลายคนอาจจะเจอแบบว่าแฟนคลับที่แบบตามติดเฝ้าหน้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยจนแบบว่าต้องระวัง
อันนี้ไม่กลัวนะครับ ส่วนใหญ่ถ้าเกิดว่า แฟนคลับนี้จะไปเฝ้าหน้าบ้าน รบกวนอย่ารบกวนคุณพ่อผมนะครับ เพราะว่าคุณพ่อผม อยู่บ้าน ไม่มีใครรู้หรอกครับว่าผมอยู่ไหน เพราะส่วนใหญ่ผมก็อยู่ใกล้ๆกับพี่เจนนั่นแหละครับ